สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ ชุติมาพรจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์เพื่อที่จะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆบางท่านนะคะ ประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ตรง และประสบการณ์จริง และเป็นชีวิตจริงนะคะ ไม่ใช่ของคนอื่นนะคะ หรือเราจะไปลอกเลียนแบบใครนะคะ เป็นของชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์นะคะ ขอฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพื่อที่จะได้ชี้แนะ และก็ไว้คอยเตือนใจไว้สำหรับทุกๆท่าน และบางท่านนะคะที่ไม่ทราบนะคะ เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ เล่าเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะ เกี่ยวกับชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์นะคะ ซึ่งไม่ได้นำของท่านอื่นมานะคะ จะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงและประสบการณ์จริง เกี่ยวกับเรื่องการล้มละลายนะคะ การล้มละลายเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ การล้มละลายนะคะ ที่เป็นอุปสรรคที่ผ่านมานะคะ รวยได้จนได้และก็รวยได้นะคะ เป็นบทเรียนอันมีค่านะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับบรรดาเพื่อนๆบ้างนะคะ ชุติมาพรจะเล่าเรื่องให้ฟังโดยย่อๆนะคะ ในประสบการณ์จริงที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะคะ ชุติมาพรมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีบ้านมีรถนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วก็เป็นคุณครูนะคะ ใช้ชีวิตที่ผ่านมาอย่างมากมายนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ล้มลุกคลุกคลานมานะคะ กว่าจะได้ดีมาถึงทุกวันนี้นะคะ ชุติมาพรนะคะ ได้ทำเกี่ยวกับกิจการรับเหมาก่อสร้าง เกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็ในสภาวะนั้นนะคะ เกิดล้มละลายขึ้นมานะคะ เงินหมุนไม่ทันนะคะ เงินหมุนไม่ทันนะคะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ ก็ถูกฟ้องล้มละลายนะคะ ถูกยึดทรัพย์สินนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถและสิ่งของทุกๆอย่างนะคะ ถูกยึดหมดนะคะ เพราะว่าเรานะคะ ได้ดำเนินเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดนะคะ ถูกฟ้องล้มละลายนะคะ ในการล้มละลายนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวไปขึ้นศาลนะคะ เราก็ไปตามคำสั่งศาลที่ได้นัดนะคะ ศาลนัดขึ้นศาลกี่ครั้ง เราก็ต้องไปตามหมายเรียกของศาลนะคะ เราก็ไปนะคะ พอไปศาลสั่งอะไร เราก็ต้องยอมรับ ในสภาพนะคะ ที่เป็นจริง และต้องยอมรับมันให้ได้นะคะ ศาลสั่งลงมานะคะ เราต้องเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ ถูกยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ที่มีอยู่ตอนนั้นชุติมาพรก็เสียใจมากนะคะ ร้องไห้นะคะ ร้องไห้เสียใจนะคะ เหมือนกับชีวิตนี้จะไม่มีค่า แล้วก็จะดำเนินชีวิตนะคะ อยู่ไปไม่ได้นะคะ อยู่ไปไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ชุติมาพรหวนกลับไปว่าถ้าวันหนึ่งเราทำสิ่งนั้นที่ผิดพลาดลงไปนะคะ เราก็ไม่มีวันนี้นะคะ ชีวิตนะคะ มันมีค่าและมีความหมาย จนได้เราก็รวยได้ รวยได้เราก็จนได้นะคะ อย่าใช้ชีวิตที่ประมาทและเลินเล่อนะคะ การทำธุรกิจนะคะ ก็ถูกฟ้องล้มละลาย ถูกศาลยึดทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะ ในเวลานั้นชุติมาพรนะคะ ไม่มีอะไรติดตัวนะคะ เป็นคนว่างเปล่านะคะ เงินในธนาคารก็ไม่มีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกศาลฟ้องล้มละลายหมดนะคะ ไปเปิดบัญชีธนาคารก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะคะ เป็นศูนย์ทันทีนะคะ ชีวิตก็ไม่มีค่าและไม่มีความหมายในขณะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเนื้อหมดตัว แม้กระทั่งแฟนที่เรารักนะคะ ก็ต้องเลิกรากันไปนะ กับสิ่งนี้นะคะ เรียนหนังสือมาด้วยกัน รักกัน ทำกิจการร่วมกันนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ยังก็ต้องพรากจากกันนะคะ เพราะอะไร เงินเป็นตัวชี้แนะ เป็นตัวกำหนด พอเราเป็นบุคคลล้มละลายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนแรกว่าเราจะหย่าขาดกันนะคะ โดยกันที่ว่าหย่าแต่ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็ชีวิตคุณว่าหย่าก็หย่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราแยกนะคะ ตอนที่เราเป็นครู เราก็เป็นครูด้วยกันนะคะ รักกันนะคะ ไปสอนด้วยกัน ไปโรงเรียนด้วยกัน จูงมือลูกไปด้วยกันนะคะ อยู่กันมานะคะ ตั้ง 20 กว่าปีนะคะ รักกันตลอดนะคะ หลังจากที่เราเป็นบุคคลล้มละลายแล้วนะคะ ก็หมายถึงว่า ต้องจดทะเบียนสมรสก็จดกันไม่ได้นะคะ ก็แยกย้ายกันนะคะ เราก็ไปเป็นครู เขาก็เป็นครูที่เดียวกัน ตอนหลังสุดท้ายนะคะ เราเป็นครูเอกชนนะคะ ไม่ใช่ครูของรัฐบาลนะคะ เขาก็ไปสอบติดราชการนะคะ เราก็แยกตัวออกมา เราก็มาสอบติดเหมือนกันคนละที่นะคะ เราก็มาทำงานที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ชีวิตสมบุกสมบันมากนะคะ แล้วก็แฟนก็ไปทำงานที่กรมชลทางราชการก็ห่างกัน จากที่รักกันมากนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็แยกกันนะคะ คนเรารักกันแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าห่างไกลกันมันก็ต้องแยกจากกันนะคะ ความรักต่อให้รักกันนะคะ ถ้าห่างไกลกันก็เป็นเหมือนคนละฟากฟ้าไม่ใช่เนื้อคู่กัน รักกันมากห่างไกลกันก็ต้องแยกจากกัน ผลสุดท้ายเราก็ต้องแยกจากกันจริงๆนะคะ ชุติมาพร ก็เลยต้องออกจากอาชีพครูนะคะ แล้วก็การนะคะที่เรารับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านจัดสรรเราก็ถูกฟ้องล้มละลายนะคะ จากนั้นก็ผันตัวเองไปอยู่เมืองนอกนะคะ ไปอยู่เมืองนอกมาตั้ง10 ปีนะคะ ชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ถามว่ารวยไหม ในขณะที่อยู่เมืองนอกนะคะ เราก็ได้ไปทำงานนะคะ ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ มีเงินมีทองมีใช้จ่ายนะคะ ก็ไปพบกับแฟนนะคะ เป็นเรื่องตลกมาก สามีบอกว่ามีหมอดูบอกว่าจะพบกับเนื้อคู่แท้นะคะ เนื้อคู่แน่ เราก็คิดเลยว่าต้องเจอแฟนต่างประเทศแน่นอนเลย ร่ำรวยแน่ เจอต่างประเทศ ไปอยู่เมืองนอกมา10 กว่าปีนะคะ เจอค่ะ เจอคนไทยนะคะ เนื้อคู่แท้ เนื้อคู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งเป็นคนดีนะคะ คนดีคนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาทุกวันนี้นะคะ ก็20 กว่าปีแล้วนะคะ เนี่ยคือชีวิตของชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์นะคะ เล่าเรื่องอย่างย่อๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ การถูกฟ้องล้มละลายนะคะ ถูกยึดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะคะ ทุกอย่างถูกยึดไปหมดนะคะ ก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ ตอนแรกเราก็คิดเสียใจนะว่า มีแฟนก็ต้องเลิกนะคะ มีแฟนก็ต้องเลิกนะคะ เป็นคนรวยก็ต้องมาเป็นคนจนนะคะ ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักประหยัด รู้จักอดออม รู้จักใช้นะคะ ทุกวันนี้แฟนก็ทำงานนะคะ เป็นอาชีพนะคะ ที่สุจริตนะคะ ก็รับราชการเล็กๆน้อยๆอยู่ที่มหาลัยเกษตรนะคะ แฟนคนที่2นะคะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะ ก็รักใคร่กันดีนะคะ ไม่มีลูกด้วยกันนะคะ อยู่กันมาก็เกือบ 25 ปีแล้วนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ส่วนนะคะ ชุติมาพรก็มีลูกกับแฟนเก่า1คนนะคะ มีลูกคนเดียวคือลูกชายนะคะ ลูกชายทุกวันนี้มีฐานะมั่นคงนะคะ ร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เมื่อก่อนทำงานอยู่การท่องเที่ยวนะคะ กรมการท่องเที่ยวนะคะ เป็นข้าราชการนะคะ แล้วทุกวันนี้ลูกชายก็ออกมาทำเป็นบริษัทของตัวเอง ซึ่งร่ำรวยมากนะคะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์นะคะ ชุติมาพรก็เลยเข้ามานะคะ ในสิ่งนี้นะคะ ในการทำ YouTube เพราะการทำ YouTube ใจรักนะคะ ใจรักถึงทำสิ่งนี้ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยลูกนะคะ ลูกเขาก็ใช้ชีวิตดำเนินของเขาไปนะคะ ใช้ชีวิตของเขาไป เราก็ได้แยกออกมาแล้วมาใช้ชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ด้วยกันมา 25 ปีนะคะ ทุกวันนี้ชุติมาพรนะคะ ก็ไม่ใช่คนร่ำรวย ซึ่งเมื่อก่อนพูดตรงๆว่าเป็นคนมีฐานะคนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชุติมาพรถูกฟ้องล้มละลายนะคะ ก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรนะคะ ก็มาก้าวใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เป็นแฟนรับราชการนะคะ ก็มีเงินเดือนใช้ ก็ชีวิตก็สุขสบายมั่นคงนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ มีความสุขนะคะ ถามว่ามีความสุขไหม มีค่ะ มีความสุขนะคะ ชุติมาพรก็เลยได้มาทำ YouTube ในสิ่งที่ใจรักนะคะ เพื่อที่จะได้ว่าเอาไว้จุนเจือครอบครัวนะคะ คนเรานะคะ ไม่รวยเสมอไป และก็ไม่จนเสมอไปนะคะ คนเราใช้ชีวิตอย่าประมาทเลินเล่อนะคะ ชีวิตทุกวันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ แค่มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ มีเงินใช้นะคะ มีเงินใช้มีบ้านหนึ่งหลัง ก็ไม่ต้องร่ำรวยนะคะ การร่ำรวยนะคะ รวยจริงนะคะ แต่ชีวิตก็ทุกข์นะคะ เราต้องหาเงินนะคะ หาเงินจากตรงนั้น หาเงินจากตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาบริหารบริษัทให้อยู่รอด ผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะคะ รวยก็ต้องถูกฟ้องล้มละลาย ถูกยึดทรัพย์สินหมดนะคะ ทุกวันนี้ ทำจิตใจให้ผ่องใส คิดบวก มีพลัง จิตใจนะคะ สงบสุข ทุกวันนี้มีความสุข มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขกับการทำ YouTube นะคะ ชุติมาพรใจรักนะคะ ใจรักในการทำ YouTube นะคะ จึงสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะ ใจรักมากๆนะคะ เมื่อก่อนอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่เป็นไร แต่ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด อนาคตรออยู่ข้างหน้านะคะ อนาคตรออยู่ข้างหน้า ความหวังรออยู่ข้างหน้า ใจรักนะคะ ใจรักนะคะ ในการทำ YouTube นะคะ เราก็จะมีข้อเสนอแนะนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ กับเพื่อนๆนะคะว่า บางคนไม่ต้องท้อแท้กับชีวิตนะคะ ความรวยนะคะ ความรวยนะคะ มันก็ไม่จีรังยั่งยืน ความจนมันไม่จีรังยั่งยืนนะคะ แต่ให้เพื่อนๆจงใช้ชีวิตอย่างมีค่า ชีวิตแห่งมีความสุขนะคะ ชีวิตนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออย่าคิดลบ ให้คิดบวกนะคะ ทุกวันนี้ชุติมาพร มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ มีความสุขนะคะ ไม่จนและก็ไม่รวยนะคะ มีอยู่แบบปานกลางนะคะ ถามว่าสุขสบายไหม สุขสบายค่ะ สุขสบายในการที่เรามาทำ YouTube ในสิ่งที่ใจรักและใจปรารถนารักนะคะ รักในสิ่งนี้ และก็ไม่เหงาด้วยนะคะ ในการทำ YouTube ไม่เหงาเลยนะคะ มีความสุขนะคะ ความสุขมากๆที่เราได้มาทำ YouTube ได้เจอเพื่อนๆ ทั้งต่างแดนนะคะ ทั้งทั่วโลก ทั้งทุกๆท่านนะคะ นี่แหละค่ะคือประสบการณ์จริงของชุติมาพรนะคะ ที่ได้รับประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ชีวิตทุกวันนี้มีคุณค่า มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ และก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ ในการดำเนินชีวิตไปนะคะ รวยก็เอาไปไม่ได้ จนก็เอาไปไม่ได้ ทำทุกอย่างให้พอเพียง แล้วชีวิตก็จะมีความสุข ทำทุกอย่างอย่าคิดนะคะ เขาบอกว่าพลังลบไม่ต้องไปนึกถึง คิดแต่พลังบวก คิดแต่ในสิ่งดีๆ ชีวิตเราก็จะสดใสนะคะ อย่างเช่นทุกวันนี้ ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ มีความสุขมากในการทำ YouTube นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคลิปจนจบนะคะ กับสาระดีๆนะคะ กับเพื่อนๆบางท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมา คนเราใช้ชีวิตให้เดินไปตามจุดมุ่งหมายของแต่ละคนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากนะคะเพื่อนๆเอาไปเป็นข้อคิดด้วยนะคะ ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ